ซื้อเลยได้ไหมไม่ต้องประมูลกูจัดมาให้เลยอาเมล่าครับลูกค้าสองห้าเก้า คันนี้นาวาร่าจาก หกแสน กว่าหรือ สามแสนเจ็ดหมื่น อีซูซุประมูลรถอย่างนี้ปี สองพันยี่สิบ สี่กลางๆ
สี่กลางๆอีโคคาร์
ถูกอีก สามแสน กว่าบาทอีกคันหนึ่ง แอสทาส สองแสน กว่าแน่นอน
สองหน่อยๆ
สำหรับวันนี้บางทีลูกค้าบอกว่าเฮ้ยซื้อเลยได้ไหมไม่ต้องประมูลกูจัดมาให้เลยเต็มที่อาเมล่าครับลูกค้าอาเมล่าป้ายแดงเท่าไหร่ตัวนี้ ห้าแสนต้นต้น ห้าแสนต้นต้นตัวนี้ปีอะไรครับต้น
อันนี้ปีสองพันสิบเก้าครับ
รถแค่ปีเดียวลูกค้าอาเมล่าป้ายแดง ห้าแสนต้นต้นอันนี้ปีสองพันสิบเก้า รถสวยกิฟผ่อนแค่ ห้าพัน บาทต้น
ภาษีอัปเดตแล้วหกสี่
หกสี่ผ่อน ห้าพัน บาทตั้งขายหน้าร้านเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทอย่าบังกล้องดิอย่าบังกล้อง คันนี้เผื่อลูกค้าอยากได้คนไหนขายเลยขายยังไงไม่ต้องคิดอะไรมากครับโอนเงินจองเข้าสยามอินเตอร์เก้าสิบเก้าบาทบอกสนใจอาเมล่าป้ายแดงแม่งขาย ห้าแสน ต้นๆเราขายหน้าร้านกัน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้ถ้าโอนเก้าสิบเก้าบาทราคาจากสองเจ็ดเก้าเหลือสองห้าเก้า รถแม่ง สองหมื่น แต่ต้องโอนเงินวันนี้จองเก้าสิบเก้าบาทจัดไฟแนนซ์ไม่ได้มึงโอนเงินคืนไปเลย
เก้าสิบเก้าบาท
รถ สองหมื่น เลยแต่ถ้าประมูลกับกูที่ลานประมูล
โอน
สองแสน นิดๆแปลว่าแพงกว่าก็ไม่ประมูลนี่แต่ประมูลก็ตามสภาพอาจต้องเก็บงาน
ใช่ครับ แต่อันอันนี้เราเก็บมาให้แล้ว
รถเป็นไงรถเป็นไงรถโคตรสวยรถกิฟเลยรถวิ่งกิโลมานี่เลยรถเกรด
รถสวยสวยกริบ
A ไม่ต้องรายงานคือรถแม่งเดิมหมดรถแม่งวิ่งเฮ้ย ห้าหมื่น โลเองเหรอสตาร์ทติดขับได้แอร์เย็นนะครับอย่างนี้เลย
อันนี้ไม่แท้
เห็นบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากซื้อเลยได้ไหมมากูจัดให้อะอยากซื้อเลยอะมาเลยทุกอย่างแม่ง perfect เอาเป็นว่าไม่ perfect ไม่ต้องรถคันนี้นาวาร่าเผื่อใครอยากได้เกรด A ลูกค้าไม่ต้องคุยเยอะป้ายแดง หกแสนสามหมื่น อันรถปีอะไรครับ
หนึ่งเก้าจุดสองศูนย์
ปีสองสิบรถปีเดียวกลิ่นแม่งยังใหม่เลยวิ่งเท่าไหร่ต้น หนึ่งหมื่นสองพัน โล
ต้องครับ
รถแม่งปีเดียวลูกค้ารถแม่งสวยกิ๊บเลยเอาราคาไปเอาราคาบางคนแม่งไม่อยากประมูลประมูลไม่เป็นแม่งหกแสนสามหมื่นป้ายแดงมือสองหน้าร้านแม่งขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ใครจองเก้าสิบเก้าบาทสาม เท่าไหร่วะสามเจ็ดเก้ารถแม่งปีเดียวจาก หกแสน กว่าหรือ สามแสนเจ็ดหมื่น มีแค่สองคันแค่นี้นะครับสดก็ได้จัดก็ได้แต่กูเด็ดราคาแล้วจากสามเก้าเก้าเหลือสามเจ็ดเก้าจบไม่ต้องมาต่ออีซูซุประมูลรถอย่างนี้ปี สองพันยี่สิบ ป้ายแดง หกแสนเก้าหมื่น ตีว่า เจ็ดแสน ตัวนี้ประมูลจบเท่าไหร่
ประมาณสี่สี่กลางๆตัวนี้
สี่กลางๆ
สี่กลางๆของปัจจุบัน
ถูกอีก สามแสน กว่าบาทโอ้โหแม่งจาก เจ็ดแสน เหลือ สี่แสน กว่าถ้าประมูลกับเรามาดูดิข้างในโอ้โหข้างในแม่งสวยเว้ยโอ้โหแม่งสวยเว้ยอันนี้สวยจัดเลย
สี่ประตูก็มี ครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ประมาณ สี่แสน กว่าบาทที่อื่น ห้าแสน กว่าโอ้โห ห้าพัน กว่าโลลูกค้าอันนี้ไมล์แท้นะไม่มีเขี่ยไมล์นะบอกเลยนะตอนนี้ใครเขี่ยไมล์แม่งโดนสคบเล่นไมล์ละสามบาทมึงเขี่ยแสนมึงโดน สามแสน อย่างเงี้ยประมูลก็ สี่แสน กว่าบาทหน้าร้านขาย ห้าแสน กว่าบาทรถแม่ง สามสี่ เดือนยึดลูกค้า
ตัวนี้มีกล้องข้างหลังด้วยนะ
มีกล้องด้วยนี่รีวิวให้ดูสดๆเลย
คือเดิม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 โรงงานเลยจากจากโชว์รูมเลยมีทุกรุ่นนะในในสต็อกเรา
มีทุกรุ่น
สี่ประตูยกสูงออโต้ธรรมดามีหมด
อืม อีกคันหนึ่ง
อีโคคาร์
แอสทา
เป็นคันนี้เป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ยังไม่ท็อปนะเป็นรองท็อป
โอ้โหเกรด A
เอ เอ
มีมีเยอะเลยลูกค้ามีประตูด้วยที่เฮียเนี่ยทำพังมึงมานี่เลยนี่ นี่ผลงานแม่งตะกี้สดๆเลยไม่เป็นไรปิ๊กไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ว่าอะไร พี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเงินเดือนปิ๊กก็พอสมควรอ่ะพี่ก็พอหักได้ประตูก็ตัวนี้นะครับลูกค้าห้าแสนกว่าบาทรถวิ่งเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันโล
หมื่นห้าพันโลลูกค้ารถปีเดียวตอนนี้ประมูลเท่าไหร่ตัวนี้สองแสนกว่าแน่นอนสองนิดๆจากป้ายแดงแม่งห้าแสนกว่ามาประมูลที่บริษัทนะครับเหลือสองแสนนิดๆพาไปดูรถวันจันทร์เจอกันรถปีใหม่หมดเลยถูกกว่าป้ายแดง
สองหน่อยหน่อย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยลูกค้าค่าบริการละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นไอ้หมื่นเดียวเท่านั้นราคารถไม่รวมแวตอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ยวันจันทร์เจอกันแม่งคันละสามแสนกว่าบาทบ้าไปแล้วป้ายแดงหกแสนกว่าบาทลูกค้ายังไงฝากด้วยนะครับช่องเพจเรากดไลค์กดติดตามในช่อง
ครับ
YouTube กดอะไรอยากกดก็กดแชร์คอมเมนต์มาแล้วโควิดจะยังไงฝากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม ได้
ผมเอ็มและพี่
สมชายครับ
เจอกันใหม่ในวันอังคาร
เอาวันอังคารด้วย
ที่เราจะไลฟ์สดและประมูลมอเตอร์ไซค์ยี่สิบห้าคันรถยนต์อีกสามคันขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ครับ ครับผมสวัสดีครับ